คุณเติ้ลบอกว่าช่วงรหัสลับ DNA นี่ไปได้น้องเล็กของค่าย Land Rover มาใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วต้องไปแอบถ่ายแบบที่หนาวๆไกลๆแบบนั้นอีกหรือเปล่าอ่ะเขาสงสารพี่ช่างภาพของเขาอ่ะ
รอบนี้ไม่ไกลครับผมไปถ่ายแถวๆปทุมนี่เองฮะ
ฮะจะบ้าเหรอ
อ้าวทำไม
ปทุม
ปทุมก็เห็นคุณบอกว่าแบบเออครั้งแล้วมันไกลไปน่าสงสารครั้งนี้ผมก็เลยจัดมาให้ใกล้ๆไงคุณจะได้ไม่เป็นห่วง
มันจะไม่มีบอกอะค่ะจะได้แบบไปดูแลให้แบบเนื้อถึงเนื้ออย่างนี้ปทุมจริงเหรอ
จะบ้าเหรอครับ รถเนี่ยผมมาวิ่งทดสอบที่ปทุมเนี่ยคนก็ไปมุงกันแล้วมั้ง
มันมีถนนยาวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออนะครับ
เอาไปที่ไหนกันนะคราวนี้
ตอนนี้ไปไกลเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้ไกลแบบหนาวเหน็บแบบคราวที่แล้วเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเราอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ารถใหม่ของ Land Rover ไอตัวน้องเล็กคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นอะไร
อืม โอเค ค่ะ อืม อยากรู้
ผมจะเฉลยให้นะครับกับ Freelander ครับผม
อ๋อรุ่นนี้นี่เอง ช่วงรหัสลับ DNA สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ
รถลุยสายพันธุ์หรูที่มีขนาดเล็กที่สุดในค่าย Land Rover ทำทีทำท่าว่าจะมีความเคลื่อนไหว สำหรับคนรัก Land Rover คงจะทราบถึงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมในสไตล์ออฟโรด ที่มาพร้อมกับความหรูหราและความสะดวกสบายแบบพิเศษ ยามเมื่อใช้งานในแบบ on road อยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่เพิ่งจะชอบหรือเพิ่งจะสนใจ Land Rover วันนี้ผมมีความเปลี่ยนแปลงใหม่ที่เกิดขึ้นกับ Compact เอส ยู วี ที่พวกเราชอบเรียกกันเล่นๆว่าเป็น Baby Discovery หรือชื่อแบบทางการที่เขาเรียกกันคือ Land Rover Freelander นั่นเอง โดยการมาของเขาในครั้งนี้ จะมาในฐานะรถยนต์สำหรับปี สองพันสิบห้า และภาพที่เราเห็นอยู่นี้ ถูกบันทึกไว้ได้ในขณะที่ Freelander ใหม่ กำลังทดสอบอยู่แถวๆสแกนดิเนเวีย โดยเค้าโครงตัวถังที่เห็นเป็นรูปแบบของตัวถังที่จะเกิดขึ้นจริง เมื่อขึ้นสู่สายการผลิตอย่างเต็มรูปแบบ สำหรับผู้ที่คุ้นเคยกับ Land Rover Freelander เป็นอย่างดี จะรับรู้ได้ในทันที ถึงขนาดตัวถังรถที่กว้างใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นปัจจุบัน ซึ่ง Freelander ใหม่นี้จะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ Range Rover Evoque แบบ ห้า ประตู รวมไปถึงทิศทางการออกแบบที่ดูเหมือนว่าทั้ง Evoque และ Range Rover Sport จะมีอิทธิพลอย่างสูง ต่อแนวคิดของทีมออกแบบ Freelander ใหม่นี้ และนำมาซึ่งรูปแบบของการมีกระจังหน้าที่โดดเด่นยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับการออกแบบกรอบไฟหน้าที่มีความโฉบเฉี่ยวสะดุดตามากขึ้น นอกจากนี้ยังได้เห็นการเดินแนวเส้นหลังคาให้มีความลาดเทมากขึ้น สปอยเลอร์หลังคาและท่อไอเสียแบบท่อคู่ สำหรับเครื่องยนต์ยังไม่เป็นที่ยืนยันถึงตัวตนที่ชัดเจน แต่มีความเป็นไปได้มากพอสมควรว่า จะใช้ร่วมกับ Range Rover Evoque ซึ่งนั่นหมายถึงเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพัน ซีซี สองร้อยสี่สิบ แรงม้าครับ